ยางครับสวัสดีครับวันนี้ บอกได้เลยว่า โคตรหล่อจริงๆแล้วส่วนตัวนะก็ชอบนะครับคือสไตล์นี้นะครับสไตล์การแต่งแบบนี้นะครับลำนี้ก็แปลงหน้า MU-X ครับนี่เลยจริงๆแล้วตัวนี้น่าจะเป็นตัว LDA ใช่ไหม ตัว LDA ครับเป็นตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ เป็น 2022 แต่ลูกค้าเลือกที่จะแปลงหน้า MU-X นะครับ แปลงหน้า MU-X ของน้าก็คือน่าจะเป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับแล้วก็พร้อมฝากระโปรง แบรนด์นะนี่นะตัวนี้นะทรง A นะครับลำนี้ ความสวย สิ่งที่น้าชอบคือชอบยังไงครับลำนี้ใส่ล้อตัว SSR ครับกว้าง 8 นิ้วครึ่งนะ8 นิ้วครึ่งส่วนในเรื่องของยางนะครับลำนี้เลือกใช้ยาง 265 40 18 AD 08 IS อันนี้เป็นยางญี่ปุ่นนะทุกคนยางญี่ปุ่นเมื่อก่อนนี้ยางญี่ปุ่นถ้าเป็นสเต็ปนี้โอ้โหแพงมาก 4-5 หมื่นตอนนี้คือพูดง่ายๆว่า4เส้นนี่ก็คือทั้งชุดเลยแค่ 24,000เองครับได้ยางญี่ปุ่นเลยนะเป็น AD 08แท้ ญี่ปุ่นแท้ ลำนี้ก็คือเป็นตัว SSR สี ทองนะครับก็เป็นงาน โปรแม็กนะฮะสีเทียบแท้แล้วครับก็เป็น8 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต35นะครับแต่ว่าลำนี้เลือกที่จะแปลงดุมนะแปลงดุมก็คือแปลงดุมหน้าหลังเลยครับทุกคนจะมองดูว่าหน้าจะไม่ล้นหลังจะไม่ล้นเลยครับนี่เลย แปลงดุมครับนี่สเต็ปในการโหลดของน้าก็คือลำนี้น้าทำไปหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วใส่โช้คด้วยนะครับทุกคนใส่โช้ค Profender Mono 2.0 ครับทั้งหน้าโหลด2นิ้วส่วนในด้านหลังก็ ดัดแหนบ2นิ้วนะแล้วก็ใส่กล่อง2นิ้วนี่ครับก็ใส่โช้ค Profender คู่หลังคู่หนึ่งคือจริงๆนะครับทุกคนคือการทำรถนะครับต่อให้เตี้ยหรือเตี้ยลงไปขนาดไหนจะรีดก็ดีจะดัดก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอา5นิ้วการขับขี่เราต้องรับไม่ได้เพราะว่าระยะห่างของคัสซีกับ ซุ้มล้อมันก็จะนิดเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนจะให้เตี้ยมากขนาดไหนครับน้าแนะนำให้ใส่โช้คคู่หลังคู่หนึ่งโช้คหน้าช่างมัน โช้คหลังคือสำคัญเพราะว่าสำคัญตรงไหนคือโช้คหลังเพราะว่าทุกคนคือโช้คหลังนี่คือล้อนี่คือ กระบะนี่ก็คือมันแนวมันกระบะมันทุกไปแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้จบน้าแนะนำให้ใส่โช้คหลังหนึ่งคู่นะครับก็คือจบแน่นอนแล้วก็ลำนี้ก็พิเศษใส่ไข่ใส่ตัวครอบด้วยนะฮะตัวครอบแบรนด์น้าเองนะครับตัวนี้เลยคือจริงๆตัวครอบ มันดียังไงครับคือตัวครอบกับตัวหุ้มถ้าทุกคนเอาไปหุ้มนะครับเอาไปหุ้มบางทีเราจะทำเดิมทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นตัวครอบนี่ปุ๊บทุกคนแกะออกได้เลยครับคือแกะได้เลยก็น้าก็จะมีคลิปทำคลิปอยู่ที่ ในหน้าเพจน้านะว่าวิธีการครอบมันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดหุ้มเป็นไงถ้าเกิดเป็นงานหุ้มปุ๊บมันก็คือจะดำไปเลยคือมันก็จะติดฝาไปเลยแต่ทุกคนจะทำเดิมก็จะทำไม่ได้แต่ทุกคนเวลาจะทำเดิมก็ต้องไปหาสับมันก็ค่อนข้างที่ยุ่งยากแต่ถ้าตรงนี้คือเบื่อปุ๊บแกะขายได้เลยครับเป็นมือสองหล่อสเต็ป หน้า2หลัง4ชอบอ่ะนะชอบนะชอบทรงนี้จริงๆคือจริงๆแล้วทุกคนน่าจะใส่ตัว ถ้าเป็น8นิ้วครึ่งถ้าทุกคนไม่ชอบลายนี้ก็สายหุบนะครับน้าแนะนำให้ใส่8ครึ่งแล้วก็ใส่ยาง265 40 18ถ้าทุกคนไปไม่ถึง AD08 เลยก็มียางตัวสเต็ปเริ่มต้น4เส้น 9,000 ก็มี4เส้น 10,000ก็มีครับแต่ถ้าควรไปถึงก็ได้ของดีแน่นอนครับอันนี้ก็แล้วแต่ เงินเราในกระเป๋าเนาะ ลำนี้มาจากอีซูซุเอื้องวันไตท่าพระ เซลฝ้ายนะเซลฝ้ายนะก็ มีจัดโปรโมชั่นด้วยนะแต่งแบบนี้แปลงหน้าแบบนี้ล้อแบบนี้โช้คแบบนี้ ฝาหน้าฝาหลังโอ้โห เป็นแสนน่ะเฉพาะแปลงหน้านี่ก็คือท่านจะเป็นตัวเตี้ยนะก็น่าจะอยู่ประมาณ 62,000 นะครับ ฝากระโปรงอีก 16,500 เป็นเท่าไหร่แล้วทุกคน 70,000 80,000 แล้วล้อยางอีกปุ๊บพี่ฝ้ายเขาจัดโปรว่ะ 89,000 โอ้โห เซลฝ้ายอีซูอึ้งมันไต่ท่าพระไปเลยไปตำเลย หรือว่าใครไม่มีเบอร์หรือว่าอะไรปุ๊บหรือก็ไปดูในเพจนะก็คือจะมีเซลฝ้ายคือที่มาทำอยู่กับน้าประจำนะครับก็ไปทักหาหรือว่าใครที่ไม่มีเบอร์ก็ทักมาหาน้าเดี๋ยวน้าจะบอกให้เซลฝ้ายโทรหานะครับจบแบบนี้ครับบอกโหโคตรหล่อหล่อมากอ่ะชอบอ่ะจริงๆนะชอบมากเลยอ่ะ ก็จบรอวัยรุ่นทรง A หน้า MU-X นะครับก็ฝากวัยรุ่นด้วยนะครับกับโปรโมชั่นเด็ดเด็ดเอ็มคนไทย ท่าพระเซลฝ้ายสวัสดีครับ